มาแล้วครับเทอร์โบยำครับ เสียงโบวันวันครับ <laughs> โบวันวันโบวันวัน เอ้ย แต่ไรเงี้ยวนะครับเออนะ ขอสร้างมาเลยครับเดียวเนี่ย เอ้ย บ่มีการเทิร์น โอ้แรงแท้ เอ้ย สัตว์สามเงาแล้วครับผม ทุนี้ก็จะเต็ม วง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 เลียว <laughs> เอ้ยสบายครับผม ชิวมากครับ บนวัน ดากออกแล้วพ่น เอ้ย เหลี่ยมใน ใส่กิ๊กเลยเทอร์โบ หวานหอม เต้นแล้วที่เบอร์แปดอ่ะ ปาดตัว จากเที่ยว สามเที่ยว
เก้าสิบ
ได้เงี้ยเนาะ ได้หลายหลายเว้ย
เมื่อกี้หน่อยแต่ก็เฮ้ยเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยเลย เห็นไรไง
ก้อนนี้เดียว
อืม ขับรถไถเด้คราวหนึ่ง
อ๋อ
อยากโชว์จักหน่อยนะ
ขับไม่แบกเตียง
เอออยากเบิ่งความแรงนะ
อ๋อ
บอกว่าจะเบรกแห้งแห้งเบรกสิแตกกันแล้ว
ตึกตักตึกตักเดียว
อืม ของตัวคอที่ขาดไหมเปิ้งบางเปิ้งบางไปเลย
เรียกให้ก็ยังเดียว
อืมไปแห้งหลายสำหรับเบาๆค่อยออกค่อย
อื ม